อืมขี้มูกเต็มหน้าเลย
เอาไม่ทำไม่หน่อยไม่ทำไม่ได้
<laughs> ว่ายังไงคะเด็ก
แล้วก็คือเสียบลาใช่แล้วก็เลย
ๆมานี่มาคุยกันก่อน
แต่เต็มพอมาเสาไปมาเสาให้ดีกว่า
ยังไงนะ
เดี๋ยว
ยังไงนะ
พี่จ๋า
เอาคุณนี่หน่อยลอง
เอ้า
พี่บีจะให้ของขวัญให้พี่ดู
ไม่พูดอะไรเลย อะไรนะ
พี่บีจะให้ของขวัญพี่บี
อ๋อพี่บิมใช้ของขวัญพายุ แล้วยังไงต่อ ไปขึ้นบ้านสิ เอาของขวัญไหม แล้วพาเซล่ะ
ไม่ใช่อยู่เนี่ยไม่ใช่เนี่ย
อ๋อ
อยู่เนี่ย
ใครไปใครเป็นคนไปไปเรียกพาเซเมื่อกี้
ไปไปดูไปดูหนอไม่ใช่ไปเชียร์มาไปเชียร์วิ่งมันจะวิ่งตามเนี่ย
อ๋อเหรอ
ไม่ใช่มาถูตอบเองเนี่ย
อ่ะอ่ะนั่งตรงนี้นั่งตรงนี้ บ้านพี่บิมรกหน่อยเพราะพี่บิมทำงานเยอะไม่มีเวลา เดี๋ยวนั่งตรงนี้หลับตา หลับตาทั้งคู่เลยนะ ห้ามลืมตานะ พี่บิมไปเอาของแป๊บนึง อย่าเพิ่งลืมตานะ ถ้าพี่บิมให้สองคนนี้จะเป็นเด็กดีไหม
ดี
อ่ะ
ดี
อ่ะอาหารหน้ามาอ่ะเปิดเปิดตาเปิดตาอ่ะตอบคำถามพี่บิมก่อน ถ้าได้ของขวัญแล้วจะรักษาดีๆไหม
รักษาดีดี
เอออย่าทำเสียนะ อย่างน้อยเจ็ดวันนะ
เรื่องของนิง
มันเป็นทั้งของเล่น มันเป็นทั้งอุปกรณ์การเรียน
ดี
เออ อย่าทำพังนะ
เอาใช้ได้
ภายในเจ็ดวันนะ
เอาใช้ได้
เออ เป็นของขวัญปีใหม่ ซึ่งผ่านปีใหม่มาหลายวันแล้ว พายุกับพระเซไม่มาหาป้าบิมเลยอ่ะ ทำไมอ่ะ ทำไมไม่มาหาป้าบิมอ่ะ
ไม่ใช่ช่องแบบนี้เราจะหนักเราจะทำแบบนี้ได้ได้
เออ ไม่ที่ผ่านมาทำไมไม่มาหาป้าบิมเลย
ไปดูลงพึ่ง
ไปดูรวงผึ้ง แล้วนี่ล่ะ
แต่เมื่อกี้ไปจะไปตำนมอ่ะ
เอาไปกองลม อืม โอเค อ่ะ นี่ให้ของขวัญคนละหนึ่งชิ้นนะคะ
นี่
ทำยังไงนะรับของเนี่ย
โอ้ครับ
อืม แกะดูซิจะชอบไหม
แต่
แกะตรงนี้ แกะตรงนี้ นี่ เออ เหมือนพายุ เออ
ว้าวสีฟ้า
สีฟ้า
ว้าวสีฟ้า
อืม
ไม่เชื่อ
ของของพายุเมื่อกี้พายุดึงออกจากถุงนี่ ที่จริงมีเหมือนกัน
โอ้สีฟ้าสีฟ้า
เออ
เฮ้ยสีฟ้ามันตามเลยอ่ะ
เออ อ่ะ เอาดินสอออกยังไง อ่ะ
ออกนางเลยอ่ะ
นี่นี่นี่ด้านหลังนี่ ด้านหลังนี่กดอย่างนี้ กดอย่างนี้ อ่า
ตัวที่ไหน
เออ กดตรงนี้แหละ กดตรงนี้ เออ อ้าว คราวนี้ อ่า
เขียง
อ่า
เฮ้ย
เออ โอ้โห อ่ะแล้วคราวนี้ลบยังไง ลบยังไง
อันนี้มันเป็นเป็นขาใจ
อืม
อันนี้ใจ
อันนี้ไก่
ไอ้ใจเอฟเ
I say yes.
อ่ะพระเสยงเส้น
ไอ ใช่มาเซมาเซเขียน
อ่าฮะ
พี่บิมบอกตบอันไหน
เออลบตรงไหน
มาเซเขียน
อ่ะลบซิลองลบซิลบเป็นไหมพระเสลบเป็นไหม ลบยังไง
น้องพร้อมน้องพร้อมตามเลยน้องพร้อมตาม
อ่ะ
ว่า
อ่ะกด
น้องพร้อม
กึกอ้ายหายละ
ว้าย เก่ง หายมากรู้เขียนรู้จะเขียนพี่โม
ไปฝึกเขียนกอไก่ถึงฮอนกฮูกให้ได้นะ
ไม่ใช่พี่ลูกเขียนวันนี้ได้นะดูนะ
อืม กอไก่เขียนเป็นไหม
ดูนะ
เอออนุบาลอยู่นะคะทุกคน <laughs> เรายังไม่คาดหวังถึงเรื่องนั้น ขอให้เขาจับไอ้นี่เป็นก็พอละ
แม่ดูนิ่ง
อืม
หนาว
อืม แล้วพี่บิมลอง พี่บิมลองวาด เอ่อ ลองเขียนกอไก่ให้นะ
ตาบอ
กึกกึก
ย
เอ๊กอไก่
อันนี้มันเป็นอะไรต้องไม่นุ อะไร
ขอไข่
เนี่ย ดูสิ
เออ
อะไรต้องไม่รู้
ว่าเราวาดรูปเราวาดรูปอะไรดีนะ วาดรูปดอกไม้ไหม นี่ ดอกไม้มีใบไม้ด้วย
พี่
นี่ วาดรูปนก
คุณนายดู
อ่ะ อ่ะ ไม่เอา อ่ะ อ่ะเอาไปนี่
ต้องใส่
อ่ะ อันนี้ของพายุ อ่ะ เวลาเก็บดินสอเก็บเป็นไหมเก็บยังไง
เก็บเป็นเดี๋ยวจะเอาไข่อ่ะ
อ่าฮะ
จะเอาไข่ต้องปิดเอง
อ่าอ่าแน่ดินสอเก็บยังไง
ไม่ได้ เดี๋ยวนี้
อ่า
เนี่ย
เออ ถ้าใช้เสร็จ อ่า ถ้าเราเก็บอย่างเงี้ย มันจะไม่หาย แต่ถ้าเราไม่เก็บอ่ะ มันจะหาย
อืมอันนี้ไหม
เออ ถูกต้อง ถูกต้องครับ เก่งมาก แล้วก็
ใส่กล่อง
ใส่กอง ถูกต้อง เอาค่อยๆ
ว่าไม่ใช่มีของเล่นใหม่
หรอ
จริง
อืม
มีแมคโครด้วย
อืม พายุก็มีของเล่นใหม่ไม่ใช่เหรอวันนั้นบอกป้าบีมอ่ะ ฮะ <laughs> เดี๋ยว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 
ดูใครได้ดูนะดูไปดูแทงสร้างเลย
โอ้โห เก่งทั้งคู่เลย หลานป้าบีมนี่
ขาหู
ต้องเรียกแม่บีมแล้วมั้งอย่างเงี้ย ใช่ไหม เรียกแม่บีมได้ไหม ได้ไหม ไม่สนใจเด้อ
ไปดูไปไปดูไปไปดูเป็นพ่มพ่มพเชดูของพเช
อืมอืม
ฉีกอ่ะของพี่น้ำไม่ฉีกเลย
อ่ะยังไม่ฉีกอ่ะ เอาไป กลับไปเล่นที่บ้านนะ หอมฮักพี่บีมหน่อยสิเอาหอมฮักพี่บีมคนละหนึ่งข้าง เยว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 
เฮ้ยทำไม่ได้
เร็วมาพาเซพาเซเร็วเร็ว
ทำ
อืมขี้มูกเต็มหน้าเลย
ไม่ทำไม่ได้ไม่ทำไม่ได้